สุดยอด มัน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 ได้ มันได้ดีคือเครื่องมันใหม่
ครับ
มันจะติดง่ายถ้าเป็น ซี เอ จี อ่ะเจอปัญหา ซ่อมยาก เพราะอะไรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัวมันเริ่มเสื่อมเลย
ครับ
อ่า มีปัญหามากเลย ซี เอ จี
เดินมันนิ่ง
เออนั่นแหละเดินบางบางวันก็เดินนิ่งแล้ว
ครับ
บางวันก็บางสมมติว่าวันนี้โคตรดีเลยสตาร์ทเออโอเคพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องนะ
ครับ มันชอบชอบล้วนชอบเดินมันนิ่ง
ผมบอกผมบอกว่าเล่มขึ้นแล้วผมโอ้ถ้าวันไหนเดินนิ่งๆดีๆนะเออนั่นขี่ได้
ครับ
เปลี่ยนจานจ่ายไปเลย ปัญหาของมันแล้ว
อันนี้ต้องมีงบประมาณตัวใดครับ
คือเครื่องมันแปลงให้ด้วย มันต้องดูว่าเขาต้องการตรงไหนเขามีอุปกรณ์อย่างเราถ้ามีเกียร์อยู่แล้วก็ง่าย
เกียร์มีเกียร์นี่มีแล้วเพราะว่าของผมมันเป็น ซี เอ ขับหลังอยู่แล้ว
โจนเกียร์เลยโจนเกียร์ซื้อเครื่องเครื่องเครื่องน่าจะมีอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นสองหมื่น
ครับ อืม
สองหมื่นปลายน้อย เป็นเครื่องนอก แต่แต่นี่จะเจอ